สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำเสนอการ DIY ทำบล็อกสบู่ราคา0 บาท คุณอาจจะเอาไป apply ดัดแปลงใช้อะไรก็ได้กับ วัสดุที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณที่มีลักษณะคล้ายเคียงกับที่ผมพูดนะ มันจะเป็นอะไรขวดพลาสติกกลมๆอย่างเงี้ยหรือทรงไหนก็ได้เหมือนกันนะอันนี้เรานำเสนออันแรกก่อน อันแรกเนี่ยเป็นขวดนมเปรี้ยวเนาะไม่ต้องถามมากว่ายี่ห้ออะไร <laughs> ไม่ ได้โฆษณานะบอกก่อน อันนี้บล็อกอันนี้ผมชอบอันนี้เพราะด้วยเหตุผลก็คือมันเป็นทรงที่ค่อนข้างตรงนะตรงเลยรวดเดียวลงมาเลยเนี่ยมันตรงดียี่ห้ออื่นมันไม่ค่อยตรงมันเอามาใช้ไม่ค่อยได้มันงุงงงอเบี้ยวๆมันใช้ไม่ได้ แต่อันนี้มันตรงมันใช้ได้โอเคไหม วิธีทำก็คือเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นมันจะมีเส้นเห็นไหม คุณก็เอาคัตเตอร์คุณน่ะกรีดไอ้ตรงเส้นข้างบนเนี่ยกรีดจืดเนี่ยเอาให้กลางๆเอาอยู่ตรงกลางๆเส้นนะกรีดตัดปื๊ดให้มันตรงๆไปรอบเนี่ยเส้นบนเนี่ยนะกรีดไปรอบๆเลยนะพี่นากรีดจนขาดพอขาดปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้น อีกข้างหนึ่งก็กรีดเหมือนกันมันจะมีร่องข้างบนเห็นไหมแล้วก็กรีดร่องข้างบนปื๊ดเหมือนกันนะกรีดไปจนมันขาดขาดแล้วจะเป็นยังไง มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เวลาเรากรีดที่ร่องเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะโค้งงุ้มลงมานิดนึงสังเกตไหมเนี่ยมันจะงุ้มลงมานิดนึงไหมไม่ได้ เอาให้ดูก็แล้วกันอันนี้เป็นก้นฝาที่เราตัดแล้วจะสังเกตว่ามันมีเส้นอยู่เห็นไหมมีเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งอยู่ มันมีสองเส้นมันดียังไง เวลากดลงไปสังเกต เห็นนะ เวลาคุณกดลงไป เนี่ยมันดังกึกเห็นไหมมันดังกึกแล้วมันดึงไม่ออกเนี่ยผมชอบยี่ห้อนี้ก็ตรงนี้แหละ มันกึกแล้วมันดึงไม่ออก แล้วก็เท สบู่ใส่ได้เลย เทสบู่ใส่ได้เลย อีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นกระป๋องแป้งเป็นกระป๋องแป้งคุณก็หายี่ห้อไหนที่มันมีลักษณะตรงๆนะอันนี้มันตรงมันมีลักษณะแบบเนี่ยมันพอดีก็ถ่ายก้อนสบู่เลย <laughs> ผมว่าขนาดมันพอดีใกล้ก้อนสบู่มากเลยกระป๋องเนี่ยนะเนี่ยมันเป็นทรงตรงเนาะมันตรงลงมาทำยังไงล่ะก็ตัดตูดมันอันนี้ตัดตูดแล้วเนาะตัดตูดแล้วเอาตูดไปใช้แล้วโอเค มาตัดตูดแล้วจะเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นตรงตรงๆอย่างนี้ตัดตูดตัดหัว เวลาไม่ตัดมันก็จะโค้งๆคุณก็ตัดไอ้ตรงช่วงที่มันหลุดออกจากโค้งไปตรงนี้เราไม่ตัดเราตัดให้มันตรงที่สุดเท่าที่ว่าตรงกันนะที่อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมผมก็ตัดเอาประมาณนี้นะตัดเอาประมาณนี้ให้มันเป็นท่อตรงๆอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะก็ตูดที่เราตัดนี่แหละเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเวลาตัดก็ตัดให้มันเหลือแบบประมาณสัก4 หุนน่ะนะประมาณสักครึ่งนิ้วเอาง่ายๆครึ่งนิ้ว5 หุนก็ได้แล้วแต่ตามใจ เสร็จแล้วเวลาใช้งานก็ไม่มีอะไรมากก็แค่กดลงไปเนี่ยกดแต่ไออันนี้มันไม่ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มีดังกึก <laughs> ไอ้นี่ไม่มีดังกึกแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้สังเกตเข้าไปเนี่ยมันไม่มีช่องเลยเห็นไหมเวลาเรากดลงไปเนี่ยกดลงไปแล้วเนี่ยไม่มีช่องเลย มีหน่อยนึง <laughs> โอเค ใหม่ๆมันไม่มีนะสังเกตจากข้างในมันไม่มีช่องเห็นไหมสังเกตจากข้างในมันไม่เป็นรูทะลุออกไปเห็นไหม แม้ตูดตรงนี้มันจะเป็นร่องขึ้นมานิดนึงนะนี่เป็นร่องเพเยอเห็นไหมมันจะไม่เห็นนะเนี่ยข้างในมันไม่เห็น ตรงนี้มันก็จะอยู่ฝั่งตรงนี้เนี่ยมันไม่มีช่องอากาศเห็นไหมเวลาเทสบู่ลงไปมันก็อยู่ในบล็อกกันแหละเพราะว่าต้องเข้าใจว่าสบู่ที่เราทำอ่ะเวลาเทมันค่อนข้างข้นโอเคนะเวลาเทลงไปแล้วก็สามารถใช้เป็นบล็อกสบู่ได้เลย วิธีนำสบู่ออกจากบล็อกที่เราทำ DIY ต้นทุน0 บาทก็คือใช้ไม้ไผ่ หรือ เป็นท่อ PVC ก็ได้หรือไม้อะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าขนาดมันพอๆกันอย่างนี้นะมาวาง แล้วก็กดอย่างนี้ อึ๊บ กดลงไปเรื่อยๆคุณก็จะเห็นว่ามันเลื่อนออกมา ปึ๊บ คุณก็จะได้สบู่ออกมาแบบนี้เนาะอันนี้ตรงนี้เนี่ย บางอันนะมันจะแน่น ถ้า ถอดสบู่อาจจะติดอยู่กับก้นขวดถ้าไม่รีบก็ปล่อยให้มันแห้งสักนิดนึงพอมันแห้งแล้วสบู่มันจะหดตัวแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดง่ายกว่านี้ อันนี้ก็สามารถนำไปตัดได้เลยโอเคนะ บล็อกสบู่แบบนี้ก็เหมือนกันเวลาเราทำแล้วทำด้วยกระป๋องแป้งเนี่ยเป็นบล็อกสบู่ DIY เลยนะเราก็ใช้ไม้ไผ่เหมือนกันขนาดอย่างที่เห็นก็คือพอๆกันกับกระป๋องเนาะก็คงไม่หาวงรีเหมือนกระป๋องถ้าคุณหาได้ก็เอานะผมก็ใช้ไม้ไผ่นี่แหละเศษไม้ไผ่ทำนะ แล้วเราก็กด ลงไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆออกมาเนาะ สบู่เวลาทำเสร็จใหม่ๆมันจะลื่นๆมันก็จะออกจากบล็อก ง่ายอยู่พอสมควรเนาะ เรียบร้อยก็จะออกมาอย่างที่เห็น อันนี้อย่างที่บอกก็คือก้นตรงนี้ถ้าเรา ไม่รีบก็ปล่อยมันแห้งมันจะออกง่ายกว่านี้แต่ถ้าบล็อกไหนบางทีมันมีจังหวะมันก็จะออกง่ายโอเค อันนี้ก็เป็นการแกะบล็อก หลังจากที่เราเอาสบู่ไปตัดแล้วมันก็จะมีลักษณะอย่างก้อนขนาดเนี้ยเห็นไหมมันมีลักษณะใกล้เคียงสบู่มากเลยทั้งสองไซส์เนี่ยนะอันนี้มันเอาเป็นทรงกลมเนาะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตัดมาแล้วอีกอันนึงก็แบบอย่างเงี้ยมันเป็นทรงรีที่แบบ พี่มันใกล้เคียงสบู่มากเลยอันนี้ก็เป็นการแนะนำ DIY บล็อกทำสบู่แบบต้นทุน0 บาทบางคนบอกว่าโอ้โหกระป๋องแป้งมันไม่ได้ถูกพี่เดี๋ยวนะ โอเค ไม่นับแป้งสิแป้งมันของแป้งมันเป็นราคา พี่จะนับราคากระป๋องเป็นราคาแป้งนี่ไงนมเปรี้ยวเหมือนกันเป็นคนบอกมันไม่ได้0 บาทหรอกนมเปรี้ยวตั้ง40 กว่าบาทมันก็ใช่พี่แต่นมเปรี้ยวพี่กินไปแล้วนะพี่จะนับเดี๋ยวนะพี่จะนับค่ากระป๋องเป็นราคา42 40 กว่าบาทแล้วเดี๋ยว นั่นนมเปรี้ยวไป0 บาทนี่ไง พี่กินนมเปรี้ยวไปแล้วขวดมันเหลือนะหรือไม่ถ้าพี่แบบ จะบอกว่าโอ๊ยไม่อยากเสียตังค์เลยแล้วก็ไม่ได้กินด้วยเอาพี่ไปเดินหาอะไรเอา ตามถังขยะมันอาจจะมีใครทิ้งลงก็ได้ ไป นะ ไปตรงโรงงานขยะตรงอ่อนนุชก็ได้พี่ไปหาเอามาทำ ต้นทุน0 บาทพี่เหนื่อยหน่อยนะบอกก่อนโอ้ยบางทีถ้าซื้อมากินเลยก็ง่ายกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่กระป๋องแป้งแต่กระป๋องแป้งนี่ก็ต้องเข้าใจเลยบางคนไม่ได้ใช้จริงๆอันนี้แล้วแต่อย่างที่พูดน่ะ มันขึ้นกับตัวคุณว่าจะ DIY ยังไงกับกระป๋องพลาสติกที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณแล้วมีรูปร่างลักษณะทรงตรงอย่างเงี้ยเอามาดัดแปลงทำเป็นบล็อกสบู่มันก็จะต้นทุน0 บาทไงอันนี้ก็เอามาแนะนำกันประมาณนี้แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ